คดีนี้ไปดูหนุ่มวินหลบร้อนไปดูหนัง เป็นเรื่องได้ไงไปดู
ร้อยตำรวจเอกฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลคลองตัน รับแจ้งเหตุมีเหตุทะเลาะวิวาทหน้าโรงภาพยนตร์ ผู้ชายอ่ะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นายคนนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้คนน้อยกำลังเหงาเลย อ้าวอ้าว
เฮ้ยหากิ๊กโทรมา
เอ้ามีกิ๊กเว้ยมีกิ๊กซะด้วย
ฮัลโหลว่าไงคะ
พี่ขา วันนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ
อืมไม่ค่อยเยอะจ้า
หุยหนูอยากดูหนังอ่ะไปดูหนังกับหนูหน่อยนะคนน้อยๆแบบเนี้ยไปดูตอนนี้เลยนะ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 
อ่าโอเคโอเคได้จ้าได้จ้ารอแป๊บนะเดี๋ยวพี่ไปรับ
นั่นเขามาชวนก็ไปอยู่แล้วนี่มาดูหนังกับกิ๊กเลยครับหนีเมียมาเลยเนี่ยดู
หืม โอ้โหน้องจ๋าพอดีพี่รีบอะไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย
ส่วนทางนี้ครับฮะตายโหงเมียแกว่ะพาหลานมาดูหนังโรงเดียวกับแกเลยเฮ้ยจะนั่งตรงไหนนั่งตรงไหนเฮ้ย เฮ้ยโรงหนังก็กว้างไม่นะไม่นะไม่น่านะ นั่งติดกันเลย
พี่ก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยเออว่ะกำลังหิวเลย
ลุงชัยลุงชัยกินหนมหนูไหม
ว้ายหลาน
เออเว้ย <laughs> ดีดีขอบใจมากเว้ยเปียกอืม
ฮะ ฮะช็อก นั่นเฮ้ย
ไอ้เปียกมากับใคร
มากับป้า
ฮะ
มากับป้า
มากับป้า
โอ้โหตาย โอ้โหหัวหดเป็นเต่าเลย
ป้าป้า ลุงชัยอยู่นี่
ฮะ
อะไรลุงชัยไม่ได้มา
นั่นนั่นนั่นมันเรียกมันเรียกมันเรียก
ลุงชัยลุงชัยนั่งอยู่ข้างหนู
ต้องบอก
เฮ้ยเถียงเถียงแกเถียงทำไม
ลุงชัย ลุกขึ้นป้าเขาไม่
ฮะ
โอ้ยก็เขาไม่
เห็น
โอ้
อยากให้เห็น
เห็น แกมาไงเนี่ย
เออเออคือเออคือคือร้อนร้อนแล้วก็เข้ามาตากแอร์ไง
เหรอเล่นไป
เออเออ ใครเขาอุ้ยจับมึงทำไมเนี่ยเออลูกค้าลูกค้าเขาร้อนเหมือนกันก็เลยเข้ามาตากแอร์ด้วยกัน
เหรอ
เออเออเออ
ร้อนมากไหม
โอ้ร้อนมากเลย
ร้อนทำไม
ว้ายป้าบุกแล้วครับ
หนูบอกลุงแล้วอย่าหลบหลบแล้วป้าเขาเลยโกรธเลยเนี่ย
โอ้โหหลานป้าเขาไม่ได้โกรธที่ลุงหลบเว้ยโอ้ยจะอธิบายไปก็ไม่เข้าใจมันยังเด็กครับเด็กเนี่ยแหละครับมันซื่อไงมันไม่รู้โลกข้างนอกนะบางทีอ่ะไม่ซื่อมั่งก็ได้เนอะ
หลานหันหลังกลับมาเห็นอ้าวลุงชัยลุงชัยลุงชัยกินหนมไหมยื่นหลานยื่นหนมให้กิน พอเมียหันกลับมาโอ้โหตอนนั้นทะเลาะกันสนั่นหวั่นไหวโรงหนังเลยเจ้าที่ก็เลยเชิญออกมาข้างนอกมันเป็นเหตุบังเอิญจริงๆนะ
เมียเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ถึงไม่มีญาณทิพย์ก็มีหลานบอกแหมเฮียน
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.คลองตันเจ้าของเรื่องลุงกินขนมไหม